แฟนฟิคป๋อจ้าน เรื่องกลิ่นรักสัมผัสร้อน ตอนที่หนึ่งกลิ่นหอมยั่วใจณคอนโดแห่งหนึ่งที่ชั้นแปด ปรากฏชายร่างหนาบ่ากว้างตัวสูงโปร่งผิวขาวซีดเขาสวมเสื้อฮู้ดคลุมศีรษะเอาไว้มองเห็นเพียงริมฝีปากแดงกับปลายคางที่ขาวจัด ขายาวก้าวเดินอย่างไม่รีบร้อน มือลากกระเป๋าเดินทางมาถึงหน้าห้องแปดศูนย์ห้าที่เขาได้ทำการซื้อเอาไว้ และวันนี้เป็นวันแรกที่จะย้ายเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ในขณะนั้นก็มีชายร่างบางตัวสูงเดินด้วยความเร่งรีบแซงหน้าเขาไปยังห้องแปดศูนย์หก มือหนาที่หยิบคีย์การ์ดขึ้นมาเพื่อจะเปิดประตูห้องแปดศูนย์ห้ากลับต้องหยุดชะงักเพราะกลิ่นหอมของอะไรบางอย่างลอยเข้ามาแตะปลายจมูก เขาหันไปมองคนที่ยืนกดรหัสอยู่หน้าห้องแปดศูนย์หกในใจพลางคิดว่ากลิ่นหอมนั้นจะใช่กลิ่นของมนุษย์คนนี้หรือเปล่า มีอะไร ร่างบางหยุดกดรหัสห้องของตัวเองพร้อมกับเอ่ยถามคนห้องด้านข้างที่เอาแต่จ้องมองกัน ร่างหนาไม่ได้ตอบเขาทำแค่เพียงมองจ้องมนุษย์ร่างบางต่ออีกหน่อยก่อนจะเข้าห้องไป ร่างบางทำใบหน้านิ่งอย่างไร้ความรู้สึกคาดเดาไม่ออกเลยว่าเขากำลังคิดอะไรแต่สายตาที่มองอีกฝ่ายนั้นมันดูไม่เป็นมิตรเอาเสียเลยแต่ก็ไม่ได้สนใจและกดรหัสเข้าห้องของตัวเองต่อ ในห้องแปดศูนย์ห้า พ่อคงจะไม่ได้ส่งไอ้หน้านิ่งนั่นมาคอยตามดูเราหรอกใช่ไหมเขาบ่นพึมพำก่อนจะเก็บความสงสัยเอาไว้และเดินเข้าไปสำรวจห้องคอนโดที่เขาเพิ่งจะเป็นเจ้าของไปหมาดๆเตชินหรือชินเขาเป็นแวมไพร์หนุ่มที่กำลังเข้าสู่วัยผสมพันธุ์ ผู้เป็นพ่อบังคับให้เขาแต่งงานกับแวมไพร์ตระกูลหลักซึ่งเป็นตระกูลแวมไพร์ที่ใหญ่โตเป็นอันดับหนึ่ง ในกลุ่มของแวมไพร์มีอยู่ไม่กี่ตระกูลที่เป็นที่รู้จักและมีอิทธิพลมากไม่ว่าจะกับมนุษย์หรือแวมไพร์ด้วยกันครอบครัวของเตชินก็อยู่ในตระกูลที่มีอิทธิพลเป็นอันดับสองและสองตระกูลนี้จำเป็นต้องเกี่ยวดองกันแต่มันเป็นการคลุมถุงชนซึ่งเตชินไม่ได้ต้องการแบบนั้นเขาไม่อยากแต่งงานกับคนในตระกูลหลักจึงได้หนีมาอยู่ที่คอนโดแห่งนี้ ในห้องแปดศูนย์หก เซนเขาเป็นคนที่หน้านิ่งเอามากๆทุกอารมณ์เขาจะมีหน้าเดียวที่แสดงออกมาให้คนอื่นเห็น เขาเดินเข้าไปในห้องนอนก่อนจะทิ้งตัวลงนอนบนเตียงด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานและไม่นานก็ค่อยๆหลับตานอนพักผ่อน เช้าวันต่อมาเสียงนาฬิกาปลุกดังมาจากมือถือที่วางอยู่บนโต๊ะข้างหัวเตียงชินคลำมือไปจับมือถือมาปิดนาฬิกาปลุกก่อนจะบิดขี้เกียจพร้อมกับลุกนั่งและอ้าปากหาวออกมาเวลาเช้าตรู่ในคอนโดที่เงียบสงบนี้มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ดังเบาๆอุณหภูมิในห้องค่อนข้างที่จะเย็นกว่าปกติเพราะร่างกายของเขาต้องได้รับความเย็นถึงจะอยู่ได้ ชินเดินออกมาจากห้องน้ำพร้อมกับผ้าขนหนูผืนเล็กที่พาดบ่าข้างหนึ่ง เส้นผมเปียกชื้น หยดน้ำเล็กๆไหลลงมาตามต้นคอขาวสะอาดเขาทอดสายตามองไปรอบห้องก่อนจะเดินไปเปิดม่านระเบียงออกเล็กน้อย แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาแตะผิวเนื้อทำให้เขารู้สึกแสบบางๆตามสัญชาตญาณของแวมไพร์ แต่ก็ไม่ถึงกับทนไม่ได้แต่รู้ทั้งรู้ทำไมถึงเดินมารับแสงแดดทั้งที่ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น ก็เพราะว่าเขาอยากเป็นมนุษย์มากกว่าแวมไพร์ อยากเป็นมนุษย์เต็มตัวจัง เขาพึมพำก่อนจะถอนหายใจเบาๆปิดผ้าม่านและหมุนตัวกลับเข้าไปในห้อง เขาเดินตรงไปทางห้องครัวทันทีที่เขาเปิดตู้เย็นกลิ่นบางอย่างก็ลอยเข้ามาปะทะปลายจมูก เขาสงสัยจึงมองดูสิ่งของที่อยู่ในตู้เย็นว่าสิ่งไหนที่มันทำให้เขาได้กลิ่นแบบนี้ แต่ทว่าในตู้เย็นกลับมีเพียงขวดน้ำเปล่าแต่กลิ่นนั้นเป็นกลิ่นที่ไม่ใช่อาหารไม่ใช่กาแฟ มันเป็นกลิ่นเลือดเลือดมนุษย์ เขาพึมพำออกมาเบาๆนี่คือกลิ่นเลือดที่หอมหวานจัดจ้าน มีแรงดึงดูดในแบบที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนแม้แต่กับเหยื่อที่เขาเคยลิ้มลองก็ยังไม่มีกลิ่นที่หอมหวานแบบนี้ ชินชะงักไปครู่หนึ่งเขาปิดตู้เย็นเบาๆช้าๆแล้วเดินตรงไปยังผนังด้านที่ติดกับห้องข้างๆเป็นไปไม่ได้ เขาเอ่ยปราณกระซิบพลางจ้องมองผนังเรียบสีขาวนั้นและเปิดม่านตาดำให้กว้างขึ้นทำให้เขามองทะลุผนังนั้นได้ เขาเห็นชายร่างบางเอนหลังพิงกับกำแพงข้างเตียงในมือบางถือโทรศัพท์มือถือในจอมือถือฉายภาพของการ์ตูนติดเรทและมืออีกข้างของชายร่างบางคนนั้นก็ขยับไม่อยู่นิ่งมีเสียงของชายร่างบางเล็ดลอดออกมาเบาๆเสียงนั้นมันผ่านทะลุกำแพงออกมาพร้อมกับกลิ่นหอมหวานที่รุนแรงขึ้นและพุ่งเข้าใส่ปลายจมูกของชินทำให้เขาต้องหลับตาลงแล้วสูดลมหายใจเข้าปอดลึก หอม หอมเกินไป หอมจนอยากจะกัด อยากจะครอบครอง ประโยคนั้นกำลังดังวนเวียนอยู่ในโสตประสาทของเขาทำให้ตอนนี้เขาเผลอลืมไปว่าตัวเองควรควบคุมอารมณ์ให้ดีแต่สถานการณ์นี้ก็ทำให้เขาได้รู้ว่ากลิ่นนั้นมันมาจากคนข้างห้อง เพื่อนบ้านหน้านิ่งที่เมื่อวานเขาเผลอไปสบตาเพียงไม่กี่วินาทีแต่กลิ่นกลับตราตรึงราวกับติดอยู่ในโพรงจมูกไม่ยอมจางหายไม่รู้ทำไมมนุษย์คนนั้นถึงได้มีกลิ่นเลือดแบบนี้แต่ถ้าเขายังได้กลิ่นอยู่แบบนี้ทุกวันชินไม่มั่นใจเลยว่าจะทนไปได้ถึงเมื่อไหร่ เสียงข้อความแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ทำให้เขาหลุดออกจากภวังค์เมื่อหยิบขึ้นมาดูก็พบว่าเป็นข้อความจากเพื่อนร่วมตระกูล ยังไงก็หาทางกลับมาด้วยไม่อย่างนั้นแกอาจจะได้เห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นชินกลอกตาอย่างหงุดหงิด ก่อนจะหันตัวออกจากกำแพงแล้วโยนมือถือทิ้งลงบนโซฟา ขู่กันเข้าไป ฉันไม่อยากกลับจนกว่าจะหาวิธีรอดจากการคลุมถุงชนบ้าๆนั่นได้ เขาทิ้งตัวลงนอนบนโซฟาหลีตามองเพดานก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วเบา แต่ถ้าเจ้ามนุษย์ห้องข้างๆนั่น ทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงขนาดนี้มือขาวซีดค่อยๆเลื่อนขึ้นมาแตะแนบกับริมฝีปากของตนเองบางที ฉันอาจจะ แฟนฟิคป๋อจ้าน เรื่องกลิ่นรักสัมผัสร้อนตอนที่สองคนข้างห้อง เสียงน้ำจากห้องข้างๆดังลอดผนังมาเบาๆแม้จะเป็นเสียงที่มนุษย์ทั่วไปไม่อาจได้ยินแต่สำหรับแวมไพร์อย่างเตชินผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยผสมพันธุ์ประสาทสัมผัสของเขากลับรับรู้ได้ดีกว่ามนุษย์ปกติและมันไม่ใช่แค่เสียงน้ำ กลิ่นอีกแล้ว เขาคิดในใจกลิ่นนั้นหอมอ่อนๆแทรกซึมมาแตะปลายจมูกมันหอมหวานร้อนระอุผสมกับกลิ่นผิวเนื้อที่เพิ่งออกมาจากห้องน้ำ ยิ่งเขาสูดลมหายใจเข้าลึกเท่าไรหัวใจก็เต้นแรงจนต้องขมวดคิ้วและสะบัดออกมา บ้าจริง ทำไมกลิ่นนี้ถึงได้รบกวนฉันขนาดนี้วะ เขาเดินเข้าห้องน้ำล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจัดหวังจะปรับสมดุลร่างกายให้กลับมาเป็นปกติแต่จิตใจกลับยังฟุ้งซ่านร่างกายเขาไม่ใช่เด็กหนุ่มไร้ประสบการณ์แต่ความรู้สึกนี้มันต่างออกไปเป็นความรู้สึกที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับผู้ชายข้างห้องคนที่ดูไม่มีอะไรพิเศษหน้าตาเรียบเฉยพูดน้อยยิ่งอยู่ยิ่งเงียบแต่กลับมีบางอย่างดึงดูดเขาอย่างอธิบายไม่ได้ หลังจากจัดการตัวเองเรียบร้อย ชินเดินออกจากห้องนอนมาโดยสวมเสื้อฮู้ดปิดคอเขาไม่อยากให้ใครเห็นรอยแดงจางๆบนต้นคอ รอยที่เขาข่วนตัวเองหลังจากกลิ่นหอมจากห้องข้างๆทำให้เขาสติแทบหลุด แต่แล้วเมื่อเปิดประตูหน้าห้องเขาก็เดินเจอกับเจ้าของกลิ่นหอมนั้นทันที เซนยืนอยู่หน้าห้องใส่เสื้อเชิ้ตพับแขนกางเกงผ้าสีเข้มดูสะอาดแต่ไม่ใช่ทางการสายตานิ่งเฉยแต่กลับกดดันแปลกๆชินเผลอมองจ้องใบหน้าคมที่นิ่งสนิทไม่ได้หล่อแบบโดดเด่นสะดุดตาแต่กลับมีแรงดึงดูดบางอย่างจนชินรู้สึกว่าอันตราย มองอะไร นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่พูดประโยคนี้เซนเอ่ยเสียงเรียบโดยไม่หันมามองอีกฝ่ายเหมือนครั้งก่อนคล้ายว่าเขารู้ได้จากหางตาว่าอีกคนมองอยู่ ชินเบือนสายตาอย่างหงุดหงิดรู้สึกเหมือนโดนจับได้ว่าแอบมองแต่ก็ต้องแก้ตัวไป เปล่าแค่คิดว่า คุณดูคุ้นหน้า งั้นเหรอ น้ำเสียงที่ตอบกลับมาฟังดูเฉยชาแต่แววตาของเซนที่ชำเลืองมากลับมีบางอย่างไม่ชัดเจนอยู่ในนั้นแต่ก่อนที่จะก้าวเท้าจากไปเซนหยุดแล้วพูด อย่าจ้องแบบนั้น ถ้าไม่อยากมีเรื่อง ชินชะงักใจเต้นแปลกๆนี่เป็นครั้งแรกที่มีใครทำให้เขารู้สึกเหมือนว่าถูกมองทะลุถึงตัวตนที่เขาปกปิดมาตลอด เขาสบถคำหยาบออกมาเบาๆ พลางรีบเดินไปอีกทางคืนนี้เขาคงต้องหาขังตัวเองไว้ให้ไกลจากผู้ชายคนนั้นก่อนที่บางอย่างในตัวเขาจะตื่นขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ พลบค่ำ เสียงประตูห้องของเซนปิดลงพร้อมกับเสียงถอนหายใจเบาๆจากเจ้าของห้อง ช่วงเย็นแบบนี้เขาเพิ่งกลับมาจากที่ทำงานหมาดๆมือถือถูกวางแหมะลงบนโต๊ะ ก่อนที่เขาจะเดินไปหยิบกระดาษใบหนึ่งจากกระเป๋าเอกสารที่เพิ่งเอามาจากออฟฟิศกำลังจะเขียนอะไรบางอย่างลงไปในบันทึกประจำวันแต่ทันใดนั้น โอ๊ย ขอบกระดาษบาดเข้าที่ข้อนิ้วมือทำให้มีเลือดไหลซิบทันที เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยมันรู้สึกเจ็บแปลกๆแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เขาเพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานอุปกรณ์ปฐมพยาบาลยังไม่มีทำให้ต้องออกไปซื้อพลาสเตอร์ปิดแผลที่ร้านขายยาข้างหน้าคอนโด เขาจึงเดินไปหยิบกระเป๋าสตางค์แล้วมาเปิดประตู แต่ดันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่คนข้างห้องกำลังเดินมาถึงหน้าห้องพอดี ชายหนุ่มรูปร่างสูงผิวขาวจัดจนเกือบซีดสวมเสื้อฮู้ดสีดำตัวหลวมกับกางเกงขายาวเขายื่นถือถุงของชำไว้ในมือดวงตาคมนั้นเต็มไปด้วยเงามืดหันมามองเซนชั่วครู่แล้วพลันหยุดนิ่ง ดวงตาคู่นั้นจ้องเขม็งไปที่มือของเซน เลือด เตชินพูดเสียงแผ่ว ฟังดูไม่เหมือนคนตกใจ มันคล้ายกับการยืนยันสิ่งที่ตนสัมผัสได้มากกว่า เซนเลิกคิ้ว หืม อ้อโดนกระดาษบาดเนี่ย เขายกมือให้ดูพร้อมกับหัวเราะในลำคอเบาๆเหมือนมันเป็นเรื่องตลก แผลเล็กน้อย แต่เจ็บเป็นบ้าเลยฮะ <laughs> แม้จะบอกว่าเป็นแผลนิดเดียวแต่เลือดสีแดงสดกลับไหลไม่หยุด เตชินไม่ตอบสีหน้าของเขาเคร่งขรึมอย่างเห็นได้ชัด กลิ่นเลือดนั้นจางมากสำหรับมนุษย์ทั่วไปแต่สำหรับแวมไพร์มันคือการเชื้อเชิญโดยไม่เจตนาเป็นเหมือนเสียงกระซิบที่รบกวนสัญชาตญาณลึกๆในตัวเขาให้ตื่นขึ้นมาคุณโอเคไหม เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายดูนิ่งๆก็เลยสงสัย เซนจึงเอ่ยถามเพราะอีกฝ่ายยืนตัวแข็งทื่อแบบนั้น นาย ควรล้างแผล เตชินตอบเสียงเรียบไม่สบตา เขาเอาแต่จ้องมองเลือดที่นิ้วของเซนและยังคงยืนนิ่ง ล้างแน่ครับ เซนขมวดคิ้วเพราะอีกคนดูแปลกๆก่อนจะเลิกสนใจแล้วเดินไปขึ้นลิฟต์ แต่ในจังหวะนั้นเลือดที่ไหลออกมาได้หยดลงไปบนพื้นแวมไพร์หนุ่มที่กำลังควบคุมตัวเองอยู่ก็รีบหันขวับไปมองหยดเลือดนั้นทันทีพลางก้าวขาแข็งๆลากเดินไปหนึ่งก้าว ก่อนจะได้สติแล้วรีบหันหลังกลับเข้าห้องเกือบแล้วเขาเกือบจะไปแตะเลือดนั้นขึ้นมาชิมแล้วสิ ภายในห้องของเตชิน เขาวางถุงของชำลงก่อนจะกำมือแน่นพลางเงียบงัน กลิ่นเลือดของมนุษย์คนนั้นติดอยู่ในความรู้สึกของเขาอย่างรุนแรง และที่น่าหงุดหงิดที่สุดคือเขากลับรู้สึกอยากรู้จักเซนมากขึ้น วันต่อมาเสียงเปิดประตูห้องข้างๆดังเบาๆตามด้วยเสียงฝีเท้าที่เดินลากรองเท้าแตะไปตามทางเดินชินยืนอยู่หน้าประตูห้องของตัวเอง เขาแต่งตัวเรียบร้อยราวกับว่าจะไปทำงานแต่เช้าทั้งที่จริงแล้ววันนี้เขาไม่ได้มีนัดหมายใดๆเลยเขาแค่อยากบังเอิญเจอเซนอีกครั้ง ไม่นานนักประตูห้องข้างๆก็เปิดออกพร้อมกับเจ้าของห้องที่อยู่ในชุดเสื้อเชิ้ตขาวตัวหลวมกับกางเกงสแล็ก เซนกำลังดูนาฬิกาข้อมือสีหน้าเหมือนคำนวณเวลาให้ทันรถไฟฟ้า อ้าว ชินเปล่งเสียงเรียกเล็กน้อยเสียงนิ่งๆแต่ตั้งใจให้ได้ยิน เซนชะงักแล้วหันมา ครับ เขาหันไปทักทายกลับแบบงงๆเพราะไม่คิดว่าคนข้างห้องจะทักด้วยน้ำเสียงและสีหน้าที่ดูสนิทกันไวขนาดนี้ แผลเมื่อวานหายหรือยัง น้ำเสียงของชินฟังดูเหมือนไม่ใส่ใจนักแต่ดวงตาของเขาไม่ได้โกหกนั่นมันทำให้เซนรู้สึกว่าแปลกเข้าไปอีก เซนยกมือให้ดู เล็กน้อยครับไม่มีอะไรแล้ว ดีแล้ว เขาพยักหน้าเบาๆแล้วทำทีเหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้ เออใช่คุณจะไปทำงานใช่ไหม ครับ เซนตอบด้วยความสงสัยเล็กน้อยเขาจะไปไหนแล้วมันยังไงทำไมต้องถาม เอิมผมเพิ่งย้ายมายังไม่รู้เส้นทางแถวนี้ดีเท่าไหร่ ชินโกหกหน้าตาย ทั้งที่เขารู้จักเมืองนี้ดี ยิ่งกว่ามนุษย์ที่ยืนอยู่ตรงหน้าซะอีก ถ้าคุณจะไปทางรถไฟ ผมพอจะไปด้วยได้ไหม เซนกระพริบตาเหมือนว่าตกใจ แม้สีหน้าจะยังนิ่งอยู่ก็ตาม เขากำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้าเพื่อไปทำงานจริงๆ แต่ว่าทำไมคนข้างห้องถึงรู้ว่าเขากำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้าล่ะทำให้ต้องหยุดคิดครู่เดียวก่อนจะพยักหน้า อืม ได้สิครับ ผมกำลังจะไปพอดี ไปเลยไหม ครับ ขอบคุณมาก ชินยิ้มเป็นรอยยิ้มที่เขาไม่ค่อยเผยให้ใครเห็นนัก แต่มันทำให้ใบหน้าเย็นชานั้นดูอ่อนลงเพียงเล็กน้อย ทั้งสองเดินเคียงกันไปบนทางเท้า บทสนทนาเริ่มจากเรื่องทางลัด เส้นทางของรถไฟฟ้าและย่านร้านกาแฟ ชินเป็นผู้ฟังที่ดี เสียงของเขานิ่งแต่ไม่เย็นชา และที่สำคัญเขาพูดเท่าที่จำเป็น เพื่อให้เซนพูดมากกว่า แต่เซนก็ไม่ได้พูดมากเท่าไรนัก จึงมีช่วงที่เงียบซะส่วนใหญ่ คุณทำงานด้านไหนหรอครับ ชินถามเมื่อขึ้นรถไฟฟ้าแล้วนั่งเคียงกัน ด้านโฆษณาและครีเอทีฟครับ บริษัทเล็กๆไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก น่าสนใจ เขาพยักหน้าเบาๆ ผมทำงานกับของเก่า เขาบอกถึงงานของตัวเองบ้าง ของเก่า เซนทวนคำถามนั้น พร้อมเลิกคิ้วสงสัย ก็พวกของสะสม หนังสือเก่า พิพิธภัณฑ์เอกชนอะไรทำนองนั้นนะครับ เขาตอบโดยไม่โกหก เพราะบ้านตระกูลแวมไพร์ของเขามักจะสะสมของล้ำค่าไว้ประจำ และเขาใช้สถานะนี้ในการแฝงตัวมาตลอด เซนพยักหน้าชะเง้อมองออกไปนอกรถไฟฟ้าเล็กน้อย ฟังดูเท่ดีนะครับ ไม่รู้ทำไม แต่คุณดูเข้ากับของพวกนั้น ชินหัวเราะในลำคอเบาๆ <laughs> พูดแบบนี้คือผมดูแก่ใช่ไหม เปล่าครับ <laughs> ผมหมายถึงว่าคุณดูมีอะไรที่น่าลึกลับ แบบน่าสนใจต่างหาก นี่เป็นครั้งแรกที่ชินเห็นเซนหัวเราะแบบนี้ ทำให้เขาคิดว่า หรือว่าเซนไม่ได้มีแต่มุมหน้านิ่ง เพียงแต่ยังไม่รู้จักกันมากพอ ก็เลยนิ่งใส่อยู่ตลอด แต่คำพูดนั้นเล่นเอาแวมไพร์อายุเกินร้อยปีอย่างเขานิ่งเงียบไปชั่วขณะ และในใจรู้สึกประหลาดใจเล็กๆว่า มนุษย์ธรรมดาคนนี้กำลังค่อยๆดึงดูดเขา ในแบบที่ไม่เคยมีใครทำให้เขารู้สึกแบบนี้มาก่อน